ค่ะท่านผู้ชมคะพบกันในช่วง สิบห้า นาทีสุดท้ายนะคะดิฉันดรวรรธิดาสงขาวก็ยังอยู่กับอาจารย์ดารวรรณงามศรีโรจนกุลอาจารย์อูนะคะเมื่อสักครู่ได้คุยกันถึง ดาวพระเสาร์นะคะซึ่งเป็นตนุลักษณ์ของชาวราศีมังกรลัคนาราศีมังกรนะคะตนุลักษณ์ดาวพระเสาร์แล้วก็ดาวพระราหูซึ่งเป็นเพื่อนแก้วเกลือฝันของดาวพระเสาร์แล้วนะคะแล้วก็ดาวพระฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวคุ้มโทษคุ้มภัยเป็นดาวดีแล้วก็เป็นเจ้าเรือนสัจจะภพที่สามแล้วก็เจ้าเรือนวินาศภพที่สิบสองโคจรสถิตภพที่สี่เรียกว่าได้ปทุมเกณฑ์ด้วยอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
ปทุมเกณฑ์เขาบอกว่าอันหนึ่งจันทร์เป็นสิบเอ็ดแท้แก่ลักษณ์พฤหัสสี่ทรงศักดิ์
แช่มช้อยสุขสารอย่างนี้จะเจริญยิ่งยศแห่หากว่าชาติต่ำต้อยยกให้เสมอพงษ์
เออเพราะฉะนั้นดียังไงคะอาจารย์
ค่ะ เมื่อ สักครู่ก็ได้พูดไปแล้วว่าดีในเรื่องญาติพี่น้องนะคะในเรื่องบ้านเรื่องรถได้โชคได้ลาภมีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนส่งเสริมบางท่านมีการย้ายที่อยู่แล้วก็ดีมีโชคนะคะแล้วก็การเข้าสังคมกับผู้หลักผู้ใหญ่กับญาติพี่น้องนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็ให้คุณด้วยเช่นกันนะคะเพราะว่ามาตรฐานเป็นราชาโชค
ค่ะ ค่ะ
นะคะเพียงแต่ว่าทำไมบางท่านยังติดติดขัดขัดหรือหลายๆท่านนะคะก็ยังติดติดขัดขัดนะคะเนื่องจากพระ
ค่ะ
ดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยนะคะยังโดนพระราหูเนี่ยเบียนอยู่นะคะคือเรียกว่าอยู่ราศีเดียวกันนะคะดาวบาปเคราะห์กับดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะเอ่ออยู่ด้วยกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังไม่เต็มคือเรียกว่ายังยังไม่เต็มร้อยนะคะต้องรอให้ดาวพระราหูเนี่ยยกออกไปนะคะที่ราศีมีนซะก่อนนะคะถึงจะเห็นผลชัดเจน
อืม ไม่เต็มร้อย อ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ค่ะแต่ตอนนี้ดาวทั้งคู่นะคะอาจารย์เนื่องจากดาวพระราหูแล้วก็ดาวพระฤหัสบดีเนี่ย
ค่ะ
สถิตอยู่ที่ราศีเมษซึ่ง ชาวเขาเรียกว่าราศีอัมพุเนี่ยอัมพุเขาเรียกว่าได้อุดมเกณฑ์คือความมากความล้นความเหลือที่ถ้าเป็นราศีอื่นอาจารย์เรียกว่าน่วม
นวม
แต่ราศีนี้ราศีกุมเนี่ยเมื่อดาวพระฤหัสบดีหรือดาวพระราหูสถิตอยู่ในภพที่สี่ก็เรียกว่าได้อุดมเกณฑ์
ค่ะ อุดมเกณฑ์คืออ่าใช่ค่ะ
คือเกณฑ์ที่ดีความล้นความเหลือความมากสิ่งที่เสียหายก็กลายเป็นดี
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่ได้มานิดนึงก็เพิ่มขึ้น
ค่ะเพิ่มขึ้นนะคะ
อ่านะคะแต่ตามที่อาจารย์บอกว่าเมื่อเมื่อดาวสององค์นี้ย้ายออกจากกันก็จะยิ่งดีกว่านี้
ยิ่งดีกว่านี้นะคะรอนะคะรอผล
ค่ะ อ่า
สิบเจ็ด ตุลาคมนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยนะคะก็จะแสดงผลเต็มที่แต่ว่าก็มีจุดนะคะที่ก็ยังต้องระมัดระวังเพราะว่าเดี๋ยวดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยจะโคจรพักถอยหลัง
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ
นะในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม
ค่ะ
นะถึงวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ค่ะ
ซึ่ง นานอยู่นะคะ
ค่ะ อ่าแต่ตอน
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยการพักถอยหลังของดาวพระพฤหัสบดีก็ทำให้ล่าช้า
ค่ะ ค่ะ
นะแต่ก็ยังดีกว่าร่วมกับพระราหู
เออนะคะ
นะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้โชคใหญ่
เออ
นะคะอาจารย์
อ่า ช่วงนี้ก็หมายความว่าโชคท่านก็ยังมีหรือสิ่งที่ท่านได้มานี้ท่านก็ได้มาแบบอุดมเกณฑ์ได้มาความ
มี ค่ะ
ได้มาแบบ แบบ เอ่อ สมมุติว่าน้ำแก้วนี้เราได้แบบล้น ล้นแก้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เนื่องจากเป็นอุดมเกณฑ์ อุดม อุดมเกณฑ์ก็คือความล้นความเหลือความมากความสมอุดมสมบูรณ์ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ทั้งดาวสององค์เนี้ยเมื่ออยู่ด้วยกันเนี่ยเบียนดาวพระราหูเนี่ยมาเบียนดาวพระฤหัสบดี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เรียกว่าได้กฎเกณฑ์ที่ดี
ได้เกณฑ์ที่ดีได้อุดมเกณฑ์ได้ราชาโชค
ได้อุดมมาเกณฑ์อ่า อ่าได้ราชาโชคได้เทวีโชค
ค่ะ
พระราหูพระเสาร์ได้ราชาโชค
ค่ะ
สององค์นี้เพราะฉะนั้นเมื่อได้อุดมเกณฑ์ครูอาจารย์ท่านแต่งไว้ว่านรราศีมีราหู อังคารครูและเสาร์เนาให้เห็น ในเรือนที่สี่ที่ห้าท่านว่าเป็นอุดมเกณฑ์ตามจัดบัญญัติมา เพราะฉะนั้นก็ยังดีอาจารย์ตอนนี้คือ
ยังดี นะคะ
ยัง ยังเรียกว่ายังมีตัวช่วย
มีตัวช่วยนะคะ
เออ ยังมีสิ่งที่ดี
ใช่ค่ะ
เรียกว่าเราก็ต้องให้กำลังใจเออ
ยังช่วยอีกนานนะคะดาวพระพฤหัสบดีจะอยู่ที่นะคะราศีเมษไปจนถึงวันที่สามสิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
อืม
นะคะพอยกเข้าอ่านานนะคะ
ยัง ค่ะ
ยกเข้าราศีพฤษภ
ค่ะ
นะก็ยังดีอีกนะเรียกว่าอยู่ในภพที่ห้าก็ได้เกณฑ์ที่ดีอีกนะคะเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีมังกรเนี่ยอดทนในช่วงนี้หน่อย
ค่ะ อ่า อืม ค่ะ
นะคะที่ว่าเอ่อต้องเหนื่อย
เพื่อความมั่งมีในวันหน้า
ใช่ค่ะ
<laughs> นะคะ เรียกว่าอยู่ในภพที่ห้าก็ยิ่งดีนะคะ ภพที่ห้าก็เรียกว่าได้ราชเกณฑ์
ราชเกณฑ์นะคะ
อ่า ภพที่เก้าได้อะไรคะอาจารย์
ได้ธรรมเกณฑ์
เอ่อ ภพที่สิบ
ภพที่สิบ
เป็นกัมมะ
เป็นกัมมะนะคะเรียกว่าพฤหัสอยู่เหนือหัวก็ดีในเรื่องงานนะคะค่ะ
เออดี เอออยู่จุดจอมฟ้าเออ
ใช่ค่ะ
ดีนะคะ พฤหัสเนี่ยตอนนี้ยังให้คุณอีก ปีนี้ปีหน้านะคะ ท่านไหนที่กำลังมีปัญหา มีอุปสรรคเกี่ยวกับเรื่อง อ่า การติดต่อการสื่อสารตอนนี้เริ่มจะดีเรื่องบ้านเรื่องอะไรตอนนี้ชีวิตท่านกำลังจะดีขึ้น
กำลังจะดีขึ้นแล้วนะคะ
เออนะคะกำลังจะดีขึ้นแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะ นี่คืออิทธิพลของดาวพระฤหัสบดีอาจารย์
ค่ะ
ไปต่อดาวพระมฤตยูเลยอาจารย์ตอนนี้
ค่ะ
มฤตยูทายภัยอาเพศทาย
มฤตยูค่ะ
มฤตยูยังไงบ้างคะอาจารย์
ค่ะดาวมฤตยูนะคะก็มีเจ้าบ้านอยู่ที่ราศีกุมนะคะฉะนั้นเนี่ยก็มาจากภพกดุมภะนะคะเพราะฉะนั้นกดุมภะไปปุตตะนะคะคนลัคนาราศีมังกรหลายๆท่านในช่วงนี้นะคะก็คิดอยากจะเริ่มทำอะไรใหม่ๆอยากจะลงทุนนะคะอยากจะเอ่อเรียกว่าทำอะไรที่ไม่เคยได้ทำ
ค่ะ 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 ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยปุตตะเนี่ยเป็นภพแห่งบุตรบริวารการเริ่มการลงทุนบางท่านเนี่ยได้บุตรบริวารนะคะเข้ามานะเรียกว่าบางท่านก็ได้บุตรเพิ่ม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะอาจจะตั้งครรภ์ในช่วงนี้
ฟลุกฟลุก
ฟลุกๆนะคะก็ถือว่าเป็นโชคดีนะคะเพราะว่าช่วงนี้ดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยส่งกำลังดีนะเด็กที่คลอดออกมาในปีนี้ก็ถือว่าให้คุณกับคนลัคนาราศีมังกร
ค่ะ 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 ค่ะ
นะคะก็ต้องระมัดระวังในเรื่อง เอ่อบุตรหลานบริวารจะเจ็บป่วยด้วย เพราะว่าดาวพระเอ่อพระมฤตยูเนี่ยมีทั้งคุณ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีทั้งโทษนะคะแต่เป็นดาวบาปเคราะห์เนี่ยก็ต้องเอ่อต้องระมัดระวังมากกว่าขึ้นไปอีก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะในเรื่องโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ในเรื่องโรคภัยเชื้อโรค
ค่ะ
หรืออาจจะมีความไม่เข้าอกเข้าใจกับบุตรบริวารของท่าน ท่านที่เป็นเจ้าของกิจการ
ค่ะ
มีลูกน้องบริวารก็ต้องระมัดระวังนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อาจจะเกิดปัญหาเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกัน
ค่ะ
ในช่วงนี้นะคะ ในจุดที่ดีเนี่ยบุตรบริวารของท่านในช่วงนี้อาจจะมีการเดินทางไปเรียนต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ
ค่ะ
นะคะ ก็ถือว่าให้คุณด้วยเช่นกัน
ค่ะ
นะคะ
อ่า
ค่ะ
นี่คืออิทธิพลของดาวพระมฤตยู
พระมฤตยูอาจจะหมดเงินหมดทองเพราะว่ามาจากภพกระดุมพระ
อ่า
นะคะกับลูกกับหลานกับการลงทุน
อ่า ค่ะ
นะใครที่คิดจะทำธุรกิจนะคะทำสินค้าเกี่ยวกับเด็กๆนะคะ
ค่ะ ดี
ดีนะคะวัยรุ่นเด็กๆนะคะเรียกว่าปกติคนดาวพระเสาร์เนี่ยจะต้องทำอะไรที่สูงวัยสูงอายุนะคะแต่ว่าอีกเจ็ดปีที่ดาวมฤตยูเนี่ยอยู่ภพปุตตะเนี่ยทำอะไรเกี่ยวกับเด็กๆวัยรุ่น
เออนะคะ อ่า ค่ะ
ขายง่ายๆหน่อย
อ่า
น่าจะดี
ดีเออนะคะ
นะคะ
นี่คืออิทธิพลของดาวพระมฤตยูนะคะ ค่ะอาจารย์ตอนนี้
ค่ะ
ดาวอีกองค์ก็น่าสนใจตอนนี้ ดาวพระอังคารอาจารย์พระอังคารนี่เป็นเจ้าเรือนพันธุภพที่สี่แล้วก็เจ้าเรือนลาภะภพที่สิบเอ็ดตอนนี้โคจรสถิตที่ภพมรณะ
ค่ะ ค่ะ มรณะ
ภพที่แปดยังไงบ้างคะอาจารย์
อ่า อ่าเอ่อดาวพระอังคารเนี่ยมาจากพันธุไปมรณะ
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นอังคารเป็นแปดแก่ลัคนา
ค่ะ
นะคะเรียกว่าเป็นพินทุบาท
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องเอ่อการซ่อมบ้านซ่อมรถอย่างที่บอกไปเนี่ยมีพระราหูอยู่ด้วย
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องจับจ่ายนะคะเรื่องการเงินการทอง
ค่ะ
ด้วยเช่นกันนะคะอาจจะเสียเงินอาจจะย้ายบ้านในช่วงนี้อาจจะมีอะไรแตกหักเสียหายการเดินทางการขับรถขับราต้องระวัง
ค่ะ ค่ะ
นะเนื่องจากดาวอังคารเนี่ยหมายถึงของแข็งนะคะ
ค่ะ
รถก็ได้
ค่ะ
นะคะฉะนั้นเนี่ยตกมรณะนะคะก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุโดยเฉพาะเล็งกับดาวพระเสาร์ด้วยในช่วงนี้นะคะขับรถขับราให้ระมัดระวังนะคะให้ดีช่วงนี้ขยันมากก็อาจจะไม่ค่อยมีใครเห็นนะคะอังคารเป็นแปดแก่ลัคนา
ค่ะ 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 ค่ะ
นะคะ
อ่า
ตอนนี้เนี่ยช่วงนี้เนี่ยคนลัคนาราศีมังกรเนี่ยนะคะต้องระมัดระวังเพราะว่ามีดาวอยู่ในภพมรณะถึงสามดวง
เออ
นะดาวพระพุธดาวพระศุกร์แล้วก็ดาวพระอังคาร
ค่ะ
นะคะพระอังคารนะคะยังมาจากเจ้าเรือนลาภะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องใช้จ่ายมากเป็นพิเศษ
ค่ะ
นะคะ
อืม เพราะฉะนั้นได้ลาภมา แต่ว่าจ่ายไป
จ่ายไปอย่างที่บอกเกี่ยวกับบ้านที่ดินคนใกล้ชิด
เออ ค่ะ
นะคะรถซ่อมบ้านซ่อมรถ
อ่าอ่า อ่า
นะคะรอพระอังคารนะคะย้ายนะคะออกจากภพมรณะนะคะวันที่สิบแปดสิงหาคม
ค่ะ
นะคะอ่ะก็จะดีขึ้นนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะอาจารย์
อ่า
ในเรื่องเส้นเรื่องโรค
ค่ะ
กระดูกเส้นประสาท
ค่ะ ค่ะ
ในช่วงนี้อาจจะเป็นมากเป็นพิเศษ
ค่ะ
นะคะ
ก็ต้องดูแลสุขภาพ
เจ็บป่วยหน่อย
อืม พบแพทย์พบหมอดูแลสุขภาพให้ดีช่วงนี้
นะคะ บางท่านก็ไปนวด
เออ
นะคะ แต่ แต่ตามดาวเนี่ยไปนวดแล้วอาจจะเกิด
ค่ะ พลิก
เส้นพลิกเกิดขึ้นได้นะคะให้ระวังด้วย
<chuckles> เส้นพลิก เออเออนะคะ ค่ะ ก็นี่คืออิทธิพลของดาวพระอังคารอาจารย์ เมื่อพระอังคารแล้วก็ต้องพระ
ศุกร์
ศุกร์นะคะ พระศุกร์กับพระอังคารคู่นี้ก็เรียกคู่มิตรกัน พระศุกร์มาจากเจ้าเรือน อ่า ปุตตะภพที่หก แล้วก็เจ้าเรือนกัมมะภพที่สิบ
ค่ะ
ตอนนี้โคจรมาสถิตภพมรณะ
อ่า
ร่วมกันอาจารย์
ค่ะ
แล้วก็เอาต่อดาวพระพุธด้วยเลยอาจารย์
พุธอ่าค่ะ
ยังไงบ้างคะตอนนี้
เอามองจุดเสียก่อนนะคะดาว
ค่ะ
เอ่อ พระศุกร์เนี่ยกัมมะไปมรณะนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ปุตตะไปมรณะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะคะ
ค่ะ
อย่างที่บอกเนี่ยปัญหากับบุตรบริวารก็ต้องระวัง หรือในช่วงนี้บุตรบริวารของท่านอาจจะต้องเดินทางไปที่ไกลนะก็เรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
เอ่อ ไปพบมรณะเนี่ยก็ถือว่า แก้เคล็ด
ค่ะ
นะคะ เอ่อ กัมมะมรณะช่วงนี้อาจจะทำงานเบื้องหลัง หรือเดินทางไปทำงานในที่ไกลๆ
ค่ะ
หรือทำ
ค่ะ
ทำงานรับงานมาแบบลับๆ หรือทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศตรงนี้ให้คุณนะคะ
ค่ะ
เพราะ เพราะยังไงก็แล้วแต่ถึงจะตกภพมรณะนะคะ
ค่ะ
แต่ว่ามีดาวช่วยนะคะหลายดวงนะคะ
ค่ะ
พุธศุกร์นะคะ เรียกว่าเป็นคู่ธาตุน้ำนะคะ
ค่ะ
เอ่อ อังคารกับศุกร์ก็เรียกว่าเป็นคู่มิตรนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้อาจจะได้งานลับๆ
ค่ะ
อาจจะมีคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ท่านอยู่
ค่ะ อืม
นะคะ แต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยต้องผ่านความเสียหายไปก่อนหนึ่งครั้ง
ค่ะ
และขณะนี้เองเนี่ยพระศุกร์เนี่ยก็โคจรไม่ปกติด้วยเช่นกันกำลังเดินถอยหลังช้าลงช้าลงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะพักรา เอ่อ เขาเรียกว่าพักถอยหลังในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม
ค่ะ
และข้ามราศีไปที่ราศีกรกฎนะคะ
ค่ะ
มาตรฐานเป็นราชาโชค
ค่ะ
นะ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม แล้วก็โคจรเดินหน้าแบบมนวันที่ สิบสาม กันยายนถึง ห้า ตุลาคม เพราะฉะนั้นดาวศุกร์มีปัญหาอีกแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะ แต่ก็ยังโชคดีว่าได้ตำแหน่งราชาโชค
ค่ะ
นะ หลังวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม
อืมค่ะ
นะคะ
นี่คืออิทธิพลของดาวพระศุกร์อาจารย์
ค่ะ ค่ะ
เราไปตอนที่ดาวพระ
พุธ
พุธน่าจะมีปัญหาไหมคะอาจารย์ตอนนี้
อ่า พระพุธมีปัญหาในช่วงนี้ เพราะว่าพุธมรณะการเซ็นสัญญาเอกสารสัญญาการเจรจาต่างๆนะ
ค่ะ
รวมไปถึงในเรื่อง เอ่อ ปากและฟันอาจจะมีปัญหาด้วยในช่วงนี้
ค่ะ
ความคิดอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ตกมรณะ แต่มาตรฐานดีนะคะเป็นมหาจักรราชาโชคและอุจจาวิราชนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เสียหายแล้วเดี๋ยวได้โชคนะคะแล้วก็มีคู่ช่วยอุปถัมภ์ก็คือดาวพระศุกร์คู่ธาตุเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นพวกเดียวกัน
อืม ค่ะ ค่ะ
นะ อาจจะเป็นพี่น้องสายเลือดเดียวกัน คนเคย เอ่อ เรียนสถาบันเดียวกัน
ค่ะ
นะคะ มาช่วยเหลือท่านอย่างแน่นอน
อ่า
ผ่านพ้นไปได้อย่างแน่นอน
อ่า
พระพุธเนี่ยเรียกว่าพักอีกแล้วค่ะอาจารย์สิบเอ็ด
ค่ะ
สิงหาคมถึง สามสิบ สิงหาคมในภพมรณะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรอนะคะ ให้พระพุธย้ายราศีเนี่ยวันที่
ค่ะ
ยี่สิบแปด กันยายน
ค่ะ
นะคะ ไปอยู่ภพที่เก้า
ค่ะ
เป็นเกษตรก็ดีกว่าตกมรณะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
พุธเก้านะคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ อาจารย์
ค่ะ
ดาวที่น่าสนใจตอนนี้ ดาวพระเกตอาจารย์
ค่ะ
พระเกตเป็นวิญญาณธาตุเป็นสิ่งลี้ลับของโบราณวัตถุมงคล เวลาก็จะหมดอาจารย์อีกนิดนึงค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้พระเกศนะคะ อยู่ภพปัตตนิก็วุ่นวายเรื่องคู่นะคะคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาคู่ค้าคู่ครองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
รวมไปถึงมีพระอาทิตย์ด้วยนะคะอาจารย์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยวุ่นวายมากเป็นพิเศษอาจจะมีปัญหากับคู่ครองคู่ค้าคู่สัญญาได้ในช่วงนี้
ค่ะ อ่า เพราะฉะนั้นช่วงนี้ใจเย็นๆให้มีสติแล้วก็สติมาปัญญาเกิดสติเตลิดก็จะเกิดปัญหาช่วงนี้ไหว้พระสวดมนต์ภาวนานั่งสมาธิอะไรต่างๆ
นะคะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็จะดีขึ้นนะคะ
ดีขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ
อ่า หรือท่านอาจจะได้รับวัตถุมงคลหรือไปกราบไหว้สิ่งสักการะที่ไกลๆ
ค่ะ ค่ะ
อ่า นะคะ ก็จะเรียกว่าถอนดวงไปได้นะคะ วันนี้เวลาหมดแล้วก็หมดเวลานะคะ อาจารย์ดารบันงามศรีโรจนกุลอาจารย์อูและก็ตัวดิฉันเอง ดรวรรธิดาสงขาวนะคะ ก็ขอขอบคุณทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมช่องสอดภูมิแห่งนี้ แล้วก็ทีมงานทุกๆท่านนะคะ ขอกราบคุณท่านอาจารย์ ดรพินยงเจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ ที่โอกาสแก่พวกเราทั้งสองได้มาทำหน้าที่ในวันนี้ ขอบคุณท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่ติดตามรายการนี้ทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยร่ำรวยเฮงเฮงมีความสุข แล้วก็เงินทองไหลมาเทมาเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บพบกันใหม่เสาร์อาทิตย์หน้าวันนี้พวกเราทั้งสองขอบคุณและขอทุกท่านโชคดีสวัสดีค่ะ